สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ่งเกม Channel วันนี้เราจะมาทำวันเด็กกันนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกัน ขอวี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  ได้ทำแล้วเหรอเนี่ย ถอด ถอดนี่ออกก่อนอ่ะ อ่ะ หายแล้ว ถอด แล้วเสียงดังเลยนะเนี่ย แม่ค่ะวันนี้วันเด็กนะ แม่อยู่ไหน แม่จ๋า
ว่ายังไงจ๊ะทำไมเรียกแม่ซะเสียงดังเลย
วันนี้วันเด็กไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อวันนี้วันเด็กดีนะคุณครูให้ใส่ชุดอะไรจ๊ะวันนี้
เจ้าหญิงเจ้าชาย
เจ้าหญิงเจ้าชายแล้วหนูหาชุดหรือยังลูก หาชุดหรือยังคะ
หาแล้วค่ะชุดสีเขียว
โอเค แล้วก็
แม่มันนายายอยู่
โอ้วันนี้วันเด็กนะจ๊ะ
เหรอ
จ้าเอาพี่ไปแต่งตัวนะคะ
ยินหนูแปรงฟันก่อน
โอเค
แปรงฟัน ใส่นี้ดีกว่า แปรงฟัน ยาสีฟัน แปรงฟัน เพื่อจะแต่งชุดยังไงกันนะ ดีใจจังเลย อาบน้ำก่อนดีกว่า ลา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  อาบน้ำเสร็จแล้วแม่ขาจะมีขนมเยอะไหมคะ
แม่คะ น่าจะมีเยอะนะลูกวันนี้ ผู้ปกครองเขาก็ไปแจกขนมกันเยอะแยะแม่ก็ไปแจกเหมือนกันนะ
อะไรคะ
ใช่ แม่ไม่ได้ไปแจกหรอกลูกแต่แม่ฝาก ฝากเงินรวบรวมไปในหมู่บ้านเอาไปแจกแล้วจ้า อย่าซนสิจ้าอย่าซนสิจ้าอยู่เฉยๆจ้า
เอาชุดนี้ ไม่ใช่หรอกไอ้ชุดนี้ ไอ้ชุดนี้ดีกว่าสวยดี อันนี้ดู แล้วก็นุ่งกับ นุ่งเท้าสีนี้แหละ กระเป๋า ได้แล้ว แม่ค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
จ้าไปกันเอาถุงไปได้ยังจ้าถุงเอาไว้ใส่ขนมนะลูก
ลืมเลย
เผื่อเขาแจกแล้วเราก็จะได้เอาใส่ถุงนะเพราะว่าวันนี้ต้องขนมเยอะแน่ๆเลย
อย่างนี้ เอาถุงใหญ่ไป
โอ้โหใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
ลูกกินได้ก็ไม่ได้เลย
โอเค
ขอกินไอศกรีมมาสด หนูเอาข้าวกับคุกกี้ <laughs> อร่อยอ่ะ นม กับคุกกี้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 กรุบกรุบกรุบ
วันเด็กเนี้ยวันนี้โรงเรียนจัดวันเด็กทุกโรงเรียนแน่ๆเลยนะ
เหรอ
พรุ่งนี้ผู้ปกครองต้องพาเด็กไปเที่ยวเยอะแยะแน่ๆเลยหนูอยากไปไหนไหมจ้าลูก
หนูอยากไป โรบินสัน
อยากไปโรบินสันเหรอ อย่างนี้หนูต้องไปบอกพ่อนะคะพ่อให้พ่อขับรถนะจ๊ะแม่ขับรถไม่เป็นนะจ๊ะลูก
อาจารย์ ค่ะหนูอยากไปโรบินสันค่ะ
โห ไปเที่ยวไหนนะ
โรบินสัน
โรบินสัน ไปทำไมโรบินสันน่ะ มันเป็นวันอะไรถึงอยากไปโรบินสัน
วันเด็ก
ฮะ วันเด็ก แล้ววันเด็กเราให้พ่อไปทำไมอ่ะพ่อไม่อยากไปอ่ะ
วัน <laughs>
ฮะ
เจ็บปวด
ก็พาลูกไปเที่ยวนะคะพ่อ พ่อไม่ได้อยากไปพ่อไม่ต้องไปแต่พ่อต้องพาลูกไปนะคะ แล้วพ่อไม่ว่างอะทำยังไงอะ
คุกกี้หนูจะกินคุกกี้
เออก็ดูก่อนนะแต่พ่อไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ
หนูจะกินคุกกี้
โอเคเดี๋ยวพ่อดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้พ่อว่างหรือเปล่านะเดี๋ยวจะพาไปนะ ไอ้ตัวเล็กไปไหม ร้องไห้ทำไมจะไปเที่ยวไหมพรุ่งนี้
แม่น้องน้องโดนคุกกี้ตกลงมา
ฮะเป็นอะไร โอเคโอเคถ้าพรุ่งนี้พ่อว่างเดี๋ยวพ่อพาไปนะ โอเคค่ะพ่อป้าป้าโอ้โออย่าร้องลูกอย่าร้องป้าพาพี่ไปโรงเรียนก่อนดีกว่า
น้องจะกินคุกกี้
ป้าที่ที่โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมวันเด็กนะคะวันนี้คุณพ่อ โอเคขอให้ได้ขนมเยอะๆนะลูกนะ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
วันนี้จะได้ขนมอะไรกินนะ ไม่ใช่บ๊ายบายชนมก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊าย <laughs> บายบายนะเจอกันเตียง แอสโนแมนมาถึงไหน
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูทุกท่าน รวมถึงผู้ปกครองและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เป็นการแสดง เอ้ย วันนี้เป็นการเปิดกิจกรรมวันเด็กสำหรับโรงเรียนของเรานะครับ วันนี้ก็มีการแสดงเยอะแยะ แล้วก็มีขนมเยอะแยะมากมายจะแจกเด็กๆทุกคน รวมถึงมีผู้ใจดีที่จะแจกของอยู่ข้างนอกอีกเยอะมากมายนะครับ วันนี้เรามารับชมการแสดงแรกของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สองกันเลยนะครับ เด็กๆระดับชั้นป สอง ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เชิญพบกับการแสดง และการเต้น ในบทเพลงรังสิตมันร้าย เชิญพบกับเด็กๆชั้นป สอง ได้เลยครับ รังสิตมันร้ายใจได้ไหมรังจิตใจได้ไหม
บ่อยเลยวะ นี่สายดีได้
อ้าวทุกคนการแสดงของเด็กระดับชั้นป สอง จบลงแล้วตบมือให้ทุกคนหน่อย อ้าวขอคุณครูขอตัวแทน ระดับชั้นป สอง มารับของรางวัลด้วยนะครับ
สอง เต้เด้
อันนี้เป็นของรางวัลกับการแสดงของชั้นป สอง รับไปเลยครับ
ไป ขอบคุณค่ะคุณครู
เก่งมากอ่ะเด็กๆลงจากเวทีได้ ต่อไปเราจะเป็นการแสดงของระดับชั้นม หนึ่ง เด็กๆทุกคนเตรียมความพร้อมให้ดีๆ เตรียมความพร้อมให้ทุกคนให้เรียบร้อย ตอนนี้เด็กๆระดับชั้นม หนึ่ง ก็พร้อมแล้วนะไปรับชมกันได้เลยในบทเพลงรักข้ามคลอง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะ บ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้นะ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีอืมมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฝั่ง
เก่งมากคุณครูขอตัวแทนรับของขวัญในการแสดงครั้งนี้ด้วยนะครับเก่งมากเลยลูกทุกคนตบมือให้รุ่นพี่หน่อย โอเคตอนนี้ก็การแสดงครบทุกระดับชั้นแล้วต่อไปจะเป็นการเล่นเกมสำหรับเด็กๆทุกคนนะจ๊ะใครตอบถูกก็มารับรางวัลได้เลย วันนี้ครูจะให้เด็กๆเล่นเกมนะคุณครูจะถามและใครตอบได้ก็วิ่งมาตอบกับคุณครูเลย คำขวัญวันเด็กประจำปีนี้ ว่าอย่างไรกันบ้างเด็กๆรู้กันไหม
ดูลูกค่ะ
โอเคงั้นมามาตอบครูซิ ว่ายังไงจ๊ะกิ่ง
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยค่ะ
เก่งมากเด็กหญิงกิ่งเก่งมากเลยคำขวัญปีนี้ก็คือเด็กหญิงกิ่งตอบถูก ก็คือมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยเก่งมากเด็กหญิงกิ่งรับของขวัญไปเลย
Thank you เอาไป
เอาไปลูกเอาไปเก่งมากเลยต่อไปครูจะถาม เกมอีก เกมหนึ่ง วันเด็กตรงกับวันอะไร
ผมครับผมตอบด้วยครับ ผมตอบได้ครับ
ยังไงวันเด็กตรงกับวันอะไรลูก
วันที่สิบสามมกราคมครับ
เก่งมากเด็กชายโบโบเก่งที่สุดเลยนี่คุณครูให้รางวัลนะเอารางวัลไป
Thank you.
โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ แล้วเด็กๆทุกคนก็จะมีอาหารแจกอยู่ข้างนอกผู้ปกครองและ คนใจดีเอาอาหารและขนมไอติมมาแจกข้างนอกโรงเรียนให้เด็กๆไปรับประทานกันได้เลยอยากทานอะไรก็เข้าแถวกันอย่าแย่งกันนะลูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจครับ
โอเค เลิกกิจกรรมสำหรับ วันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เพียงเท่านี้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเด็กๆทุกคน
Happy
เย้
เย้ เย
ดีใจจังดีใจจัง้ ดีใจจังไปกินขนมกันดีกว่าปะ
ดีใจจังดีใจจังไปกินขนมกันดีกว่าเพื่อน
ป่ะป่ะป่ะกินขนมกันดีกว่าเขาแจกขนมอยู่ข้างนอกน่ะป่ะป่ะป่ะไปดีกว่า
นี่ไงคุกกี้คุกกี้